สวัสดีครับ ท่านผู้ชมช่อง Kawin On Tour นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ถนนคนเดินหรือมุสลิมสตรีทนะครับ บริเวณของ ติดกับหอกองหรือจงโหลนะครับ ของเมืองเอกซีอาน ในมณฑลซานซี ของประเทศจีน ศูนย์กลางของประเทศนะครับ1ใน10มหานครที่ใหญ่ที่สุดของประเทศจีน ประชากรประมาณ 12 ล้านคนขึ้นไปนะครับ ที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้ ถนนนี้เป็นที่รู้จักก็เหมือนถนนคนเดิน ของบ้านเราไม่ว่าจะเป็นที่พัทยานะครับดังๆ ถ้ามาซีอานก็ต้องนึกถึงมุสลิมสตรีทนะครับ ที่นี่นะครับ ส่วนใหญ่จะคึกคักกันตอนกลางคืน แต่ตอนกลางวันก็มีร้านรวงต่างๆที่ขายคนที่ขายส่วนใหญ่จะเป็นคนจีนเชื้อสายมุสลิม เนื่องจากได้รับอารยธรรม มาจากเส้นทางสายไหมที่มีการอพยพโยกย้ายคนเข้ามาที่เมืองหลวงของประเทศจีนแห่งนี้นะครับ บริเวณซีอานแห่งนี้นะครับทำให้มีคนเชื้อสายมุสลิมมาอยู่ มากมายนะครับ วันนี้ให้ทุกท่านได้รับชมบรรยากาศกันสดๆ ผ่านเสียงซาว ของ ท้องถิ่น เสียงซาวจริงๆที่เราเดินอยู่บนถนนนะครับ วันนี้ก็มีเฮียนัทกับเฮียก๊อฟมาเที่ยวด้วยกันนะครับ เป็นการเที่ยวจีนครั้งแรกของ Kawin On Tour เหมือนกันมากันเองนะครับ ภาษาอังกฤษก็แบบ snake snake fish fish อยากให้ทุกท่านได้มาเห็นบรรยากาศมาเที่ยวกันนะครับ มาง่ายๆนะครับเมืองจีน แอร์เอเชียมาก็ได้นะครับ ลงที่สนามบินที่ซีอานเลย คนจีนพูดภาษาอังกฤษได้นะครับ โดยเฉพาะตามจุดแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ไม่มีปัญหาหรือจะใช้ Google Translate ของ แอปพลิเคชันในมือถือนะครับ ซิมก็สามารถเปิดจากบ้านเราได้เลย ไม่ว่าจะเป็น True Move DTAC หรือ AIS นะครับ 8 วันเป็นซิมเหมาจ่าย ก็ใช้ได้ดีนะครับ นี่ครับอาม่งอาม่าก็ขายกัน เห็นไหมฮะ อันนี้จะเป็นคล้ายๆขนมตุบตับนะครับ อันนี้ก็อร่อยนะครับ วัฒนธรรมการกินอาหารเขาก็เหมือนบ้านเรานะครับ แต่ก็จะมีพวกกลิ่นของเนื้อแพะ เนื้อแกะที่เป็นสไตล์ของมุสลิมบ้างนะครับ ไม่มีหมูนะครับ บางร้าน น้อยร้านจริงๆที่จะมีหมู สองข้างทางก็จะเป็นตึกนะครับ เป็นตึกเป็นชั้น2ชั้น3ก็จะมีร้านอาหารอยู่นะครับ พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของกันอยู่ที่นี่บางคนก็เช่าตึกเอานะครับ เพราะเจ้าของตึกเดิมย้ายออกไปอยู่ข้างนอกนะครับเป็นการหารายได้อีกช่องทางหนึ่ง ออกไปอยู่ข้างนอกแล้วก็เอาตึกที่อยู่จุดศูนย์กลางหรือทำเลที่ดีมาให้เช่าในการขายของ นะครับเห็นไหมฮะตรง QR code จะมีทุกร้านเลยนะครับ หรือที่เราเรียกว่า Alipay 支付宝นะครับ จ่ายเงินกันได้ และแล้วก็ได้เวลาจัดแล้วครับ ไอ้นี่นะครับคือนมโยเกิร์ต เห็นไหมครับจะมี QR code อยู่นะครับ มีมากแล้วก็เป็นที่นิยมของมุสลิมสตรีทอันนึงประมาณ10หยวนนะครับเป็นขวดแก้วนะครับเห็นไหมฮะ อร่อยนะครับรสชาติเป็นนมแล้วก็มีเนื้อหยุ่นๆคล้ายโยเกิร์ตแต่เราจะจ่ายเป็นเงินสดนะครับ เพราะเรามีเงินเหลือแล้ววันนี้เราจะกลับแล้วนะครับต้องใช้ให้หมดนะครับหรือจ่าย Alipay ก็ได้นะครับอยู่ปักหลอดได้เลย
ได้มาแล้วจำ ไอ้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะ นมโยเกิร์ต
สองก็แปดก็แปด
คือโยเกิร์ตบ้านเราเนี่ยแหละครับ คือโยเกิร์ตเลยอร่อย นี่คือหอกอง ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันดีกว่าเนาะโอเคครับวันนี้มากินไอเนี่ยกัน ร้านนี้อยากขายนมเนี่ย เขาจะขายนมเนี่ย อันเนี้ยคือร้านดังนะเขา คือทุกคนต้องกินหมด แล้วก็เวลาสั่งนะก็เขียนเอาแม่งเลย แต่เราก็ไม่รู้รสอะไรก็กินชาเขียวดีกว่าเพราะเห็นตัวฉาเนี่ย
ไปเรื่อยๆนั่งมา
ค่อนข้างจะรู้
ยืนซื้อสับ
เขามีหลายเครื่องให้เลือก
มาดูก็เริ่มคือคักแล้วคน ไทยมุงจีนมุง
แล้วก็นี่ครับ เริ่มมามุงแล้วเห็นไหมคนเริ่มมาแล้ว ร้านดังของที่นี่นะมีหลากหลายมากเลย มีหลายร้านในถนนคนเดินแถวกลางเมืองแถวจงโหลคือหอกอง แต่ว่าคนจะเยอะทุกครั้งอ่ะ
ผมไม่อยากกินเยอะช่วยกินเยอะ
อันนี้ขาไก่ของที่นี่นะขาไก่ก็อร่อย
กินตอนไอ้นี่ก็ได้ตอน
ลองดูอร่อย
ผมกลัวมันจะหมดก่อนเนี่ยเหรอ
มันจะแจกตามถนนเลยฮะ เป็นการตลาดอย่างหนึ่งของคนที่นี่เขา
ผมว่ามันจะหมดก่อน ไม่น่าเลยอุตส่าห์ไม่เอามาตลอด
อันนี้
อ๋อ
นะครับคนเข้าคิวข้างหลังผมอีก 7-8 คิวแล้วเนี่ย
อุตส่าห์ไม่ชิมมาตลอดไม่ชิมไม่ชิมไม่เอาไม่เอา ไม่รู้เหมือนมีโอ้ยเข้าไปในร้านนี้เลือกกินเป็น10รสเลย
ไม่สีเขียวก็อร่อยนะแต่ผมเห็นอีกร้านนึงมันเอาสีเขียวมาให้กิน
เข้าไปเขามีแบบวางมีกระป๋องเต็มเลยให้ชิมเลยอ่ะ
ไม่คือตอนเนี้ยมันถูกอะอะไรเรากินไปเถอะ เพราะเดี๋ยวเราจะไม่ได้กินละ โอ้ยลืมไปเอาละ
เดี๋ยวก็บินกลับมาเดี๋ยวก็บินกลับมาหลายรอบอยู่
ใช่ลืมไป เออมันรีบตอบกูเลยใช่ เฮ้ยแต่ถ้าค่าตั๋วไม่แพงกูกลับมาจริงๆเลย น่ามาเดินเล่นถ้า2,000เหมือนไม่เกินแบบ
เหมือนกับว่าแทนที่จะไปฮ่องกงก็มาซีอานแทนอะไรเงี้ย อ๋อแต่ฮ่องกงไม่ใช้วีซ่าซีอานใช้ไง
ไม่เป็นไรขอ1,500
ว่าที่ประธานสมาคม
อ๋อไอ้ที่มันจะโลโลได้แบบเนี้ยเขาทำแบบนี้ แต่ไอ้เครื่องนี้ต้องเย็นพอสมควรนะครับไม่ใช่ว่าจะทำได้เลย เหมือนเขาก็คุยกันก่อนด้วยเมื่อกี้ใช่ไหม อ๋อข้างในมันก็มีแบบแท่งนี่หว่า
ใช่ใช่ก็มันไม่ได้ม้วนๆแล้วเป็นอย่างนี้ไง
แต่เรา เออ อันนี้เป็นคนจีนเชื้อสายมุสลิมนะครับดูเลย เพราะที่นี่คือ Silk Road เส้นทางสายไหมเนาะ ที่ใต้อีลู่อะไรประมาณนี้
สมัยราชวงศ์ถังมีประชากรเป็นคนจีนแท้ๆแค่ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเป็นคนต่างชาติ
ล้านคนนะครับ
ในฉางอาน
เมืองที่ประชากรถึงล้านคนเนี่ยคิดดูว่าจะยังไง
ฝากไว้แล้วป่ะถ้างั้น ไปขอเป็น
ถือคนละอันเลยครับ เราจ่ายเงินเขาแล้วเนาะ15 หยวนนะครับ
จ่ายแล้วเหรอ
15 หยวนชื่ออูนะครับ อ๋อเขาเก็บให้เราทุกเม็ดเลยนะเนี่ย โอเค เขากลัวเราถ่ายวิดีโอแล้วได้ไม่หมดประมาณนี้เขาก็ราด
แมงโก้มั่นตัว
แมงโก้มั่น โอเค เอาพอไหมพอแค่นี้นะ อ๋อโอเค
เขาบอกให้ใส่ไอ้นี่เลย
อ๋อ
ใช่ไหมนะไม่รู้ใช่ไหม
嗯，芒果的。
อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ
โอ้เขากินมะม่วงป่ะ
เขาห่วงแค่มะม่วงนอกนั้นจะใส่อะไรก็ใส่ไป
เอออันนี้มันจะแพงป่ะขอชิม
ผมว่านะ
ขอชิมขอชิม
เขาจะห่วงแค่มะม่วงนอกนั้นจะใส่
ขอชิมขอชิม
นี่ถ่ายวิดีโออยู่เหรอ
ถ่าย ได้มาแล้วนะครับเนี่ย
แต่สาวคนนี้เขาจะได้
เราถือให้หน่อยถือโอแป๊บนึงอยู่ร้านนี่แหละกินแม่งอยู่หน้าร้านเนี่ยขอชิมก่อน
มองไม่เห็น
โอเคโอเคได้ ชิม เอาชิมไอศกรีมก่อนนะครับ ว่าเป็น ชาเขียวโยเกิร์ตอร่อยอร่อยจริงครับอันนี้โอเคครับ องุ่นอันนี้อะไรเนี่ย ถั่วโอเคครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าวีนอนทัวร์